สวัสดีครับ ผมนายสาธิต กลีบสัตบุตร รหัสนักศึกษา 623270156-1 วันนี้จะมาตอบคำถามจากประเด็นปัญหาที่ได้รับมานะครับผม กฎหมายระหว่างประเทศหรือ International Law หมายถึงกฎ กฎเกณฑ์ และข้อตกลงที่เกิดขึ้นจากความตกลงหรือการแสดงเจตนาเข้าผูกพันของรัฐ ตั้งแต่สองรัฐขึ้นไป หรือระหว่างรัฐกับองค์การระหว่างประเทศ และมักใช้เป็นหลักในการพิจารณาข้อพิพาทระหว่างประเทศ อย่างเช่น ปฏิญญา มีผลผูกพันน้อยที่สุด เป็นการแถลงการณ์ร่วมกัน โดยให้คำมั่นว่ารัฐที่ลงนามจะปฏิบัติตามข้อตกลงที่ได้แถลงไว้ แต่ถ้าหากไม่ทำตามก็ไม่มีบทลงโทษใดๆ ผลที่ตามมาคือภาพลักษณ์ของรัฐนั้นๆ ที่ไม่สามารถทำตามสิ่งที่ให้สัจจะสัญญาไว้ได้ หรือเป็นการเสียหน้านั่นเอง ในส่วนสนธิสัญญาเป็นกฎหมายที่ผูกพันชัดเจน เปรียบเทียบได้กับสัญญาในกฎหมายภายในประเทศ ในส่วนของประเทศไทยนั้น รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย พ.ศ. 2560 มาตรา 178 วรรค 2 อาจตีความได้ว่า สนธิสัญญาจะมีผลบังคับใช้ในระบบกฎหมายภายในของไทยต่อเมื่อมีกฎหมายภายในรองรับ สนธิสัญญาจึงไม่มีผลบังคับใช้โดยตรงในระบบกฎหมายภายใน นอกจากนี้มาตรา 188 วรรคแรกอาจตีความได้ว่าศาลต้องผูกพันตนในการปรับใช้กฎหมายภายในในการวินิจฉัยคดี ศาลไทยจึงมีทางปฏิบัติที่เคร่งครัดในการบังคับใช้กฎหมายภายใน และปฏิเสธการปรับใช้สนธิสัญญาไม่ว่ากรณีการบังคับใช้สนธิสัญญาแก่คดีโดยตรง หรือกรณีการใช้สนธิสัญญาเป็นเครื่องมือในการตีความกฎหมายภายใน โดยกรณีที่เกิดการขัดกับสนธิสัญญากับกฎหมายภายในไม่ว่าภายในจะออกมาก่อน หรือหลังสนธิสัญญา ศาลจะปรับใช้กฎหมายภายในเสมอ เว้นแต่กฎหมายที่รองรับหรืออนุมัติการตามสนธิสัญญามีสถานะเป็นกฎหมายพิเศษ ย่อมต้องบังคับใช้ก่อนกฎหมายที่ตราขึ้นภายหลัง ซึ่งมีสถานะเป็นกฎหมายทั่วไป โดยส่วนตัวนะครับคิดว่าศาลไทยไม่ควรกล่าวอ้างทฤษฎีทวินิยมเพื่อตัดขาดกฎหมายระหว่างประเทศจากระบบกฎหมายภายในของไทย แต่ควรใช้และตีความกฎหมายในระบบกฎหมายภายในอย่างสอดคล้องกับพันธกรณีระหว่างประเทศแทนครับ เพราะกฎหมายระหว่างประเทศนั้นมีไว้เพื่อพิจารณาข้อพิพาทระหว่างประเทศ เป็นเหมือนตัวกลางที่มายุติข้อพิพาทที่ไม่สามารถลงรอยกันได้ครับ หากประเทศไหนไม่ปฏิบัติตามหรือไม่นำเอากฎหมายระหว่างประเทศไปปรับใช้บ้าง ในกรณีที่มีข้อพิพาท กันก็ อาจจะเป็นที่ครหาได้ว่าประเทศนั้นไม่ปฏิบัติตามหลักสากล อาจส่งผลกระทบต่อมาตรฐานการคุ้มครองสิทธิเสรีภาพของปัจเจกชนภายในประเทศได้ครับ ขอบคุณครับ